Protect. No crime, no problem.
Defy the rules and
ยาก
โอ้โห
break the chains!
โอ้ เป็นใช้ได้เลยเพื่อน
ทำไมไม่ถึงตัวต่างๆวะ ถึงกันก่อนเลยเนี่ย ชื่อมันเป็นแบบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวเวลไม่ถึงสารสุ่มสอนยังไม่ได้ตอนนี้
ไปตรงนั้น
Havoc shall run free and stir the world
โอ้โหฟ้า
หงฟ้านะ
into chaos!
คนเจ๋อเลย
เอาดีของจริงโหดจัด เอ๊ะมีตัวมาที่เราเนี่ยบ้านเกิด กระจายตัว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
มันเยอะจังวะ
ที่หนึ่ง
ผมว่าสองตีนะพี่ สองตีสามตีกี่ตีไม่รู้ได้ปืนก็พอ
ได้ปืนแล้ว
น้องนึง
ของอยู่นี่
โอ้ โอ้โห <coughs> มาเดมาเด ดาว บ้านแดงมีนะบ้านแดงมีผมครับ <laughs> ไอ้ เอ้ยมันยังอยู่บ้านแดงพี่สองตัว บ้านแดงหน้าเนี่ยมันยิงพี่แล้ว ดาวไหม
ดาวดาว
อ่ะบ้านแดงแม่งเยอะแยะหายตัวหมดเลย สวยสวย
ลงมาข้างล่าง ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
ดาว
หน้าพี่เจมส์เหรอ
ไปตรงนั้น
ยิงให้แหลกเลย อ๋ออยู่หลัง จะดาวจะดาว เก็บไปหมดพี่เก็บไปหมดมันมาแล้ว จะดาว หมด
มีคำแปดแต่พี่เจมส์ไม่ตกอะ
ไปได้หมดอ่ะ มันอยู่บนสะพานแล้วเปล่า ส่วนบุรุษ
<laughs> อยู่กับผม ใช่แม็กลั่นอยู่เนี่ยสองอัน
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
มีตัวพี่โอมีตัวพี่โอ
เอา ไป
มัน
พบศัตรูแล้ว
มัน ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมา โอ้ยเขาสูตรแม่งเลย ไม่โดนเลย
พบศัตรูแล้ว
อะไรวะ มันไปชุบเพื่อนแน่เลยพี่
ไปไหนวะ ถอยไปไหนวะยา
เนี่ยมันอยู่เนี่ยเลย
พบศัตรูแล้ว
ดาว
ข้างบนมีนะฝั่งนู้นอ่ะฝั่งริมน้ำอ่ะ
โอ้
ฝั่งริมน้ำมีตัวนะ
สอง
ไหนหนังโป๊อะเด็ก
<laughs> เออพี่บนเขา เปิดตู้มาทีหนึ่งแล้วเปิดมาทีหนึ่งแล้ว อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวยังอยู่ สวย ยังมีตัววิ่งมาพี่
กำลังยึดเครื่องแสง
อ้าวหมด เป็นยังวะ พี่สกาอัพสองอะไรตรงเนี้ย
เก็บของตรงนี้
ได้เก็บเสียง ไม่อยากได้สกาบอกว่าจะแหละแรง
เก็บเสียงไหมนี่พี่
โคตรแรงแล้ว
เปิดค้างไงล่ะเอาเดี๋ยวจะได้แล้วก็เปิดแม่งนะ
กำลังยึดเครื่องแสง
ที่
ค้างต้องเป็นของเรา ทุกตู้ สกาอัพสาม ทำไมเขาเก็บกันสี่คนเลยล่ะ พี่หลังเข้า ระเบิด อยู่ไหนวะ ใครยิงมาปงมาปงไม่เจอคนได้ไงวะ มีเท้าขึ้นนะพี่ใกล้ตีนเราเลย เอามาด้วย พี่อย่าเพิ่งคันอยู่ไปเลย
นะ
ไอ้ใครยิงกูวะ ล็อก มาเลย เก็บไปหมดพี่เก็บไปหมดใหญ่เหลือ
Triple kill.
อยู่ใน ไหนหมด เราก็ศูนย์สองหมดเลยนะหินนะ เฮ้ยอยู่บนฟ้า อ้าวใช่ป่ะ อ้าวอยู่ไหนอะ ยิงมาเยอะจัดอะพี่ข้างในเนี่ยยืนพีนี้อะไรก็สุนอะ
เก็บของตรงนี้
บนเขา ข้างล่างสอง
พบศัตรูแล้ว
เอาดิเยอะเยอะ ผมมันได้วงด้วยเอ๊ะ
ยัง
ดาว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 ตามนะ อ้าวโหตีตรงนี้พี่
ส่งมาใครช็อตวะ
Quadra kill.
ไอ้
วางประตูวาร์ปแล้ว พบศัตรูแล้ว
Unstoppable!
ก็แบบว่าเกมนี้ครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ คือเดินแบบชิวๆครับ คือเราสุ่มทีมแล้วเพื่อนเพื่อนเก่งอะครับ เพื่อนตึงอะครับ เพื่อนก๊อตอะครับ มันก็เลยทำให้เรา Booyah ไปแบบชิวๆนะครับ เรียกได้ว่าก็คือแทบไม่ down กันเลย ได้น่าจะชุบเพื่อนแค่รอบเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ ทีมเวิร์กสุดๆนะครับ แต่ที่แน่นอนคือลุงไม่กล้าแยกออกจากทีมนะ เพราะว่าเราสุ่มทีมมาแล้ว 3 คนนี้เข้ามา ตี้เดียวกันเลย ถ้าเราสุ่มทีมถ้าเรา down บ่อยเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนเพื่อน บ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็ลองดูเอาแล้วกันครับ ไอ้แมงมุมลุงได้ออกฤทธิ์นะครับ ช่วงนี้ ตึงสุดๆครับ ใครอยากลองเล่นตามลุงก็ลองนะครับ เซตนี้สำหรับลุงหนวดครับ ไอ้แมงมุมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้นิดนึงก็ยังดีครับ มาดูแค่2คนลุงหนวดก็ดีใจแล้วครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ เดี๋ยวเจอกัน ใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ